รักทางไกลนะคะ ในระยะนี้ เป็นจังใดแน่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ ใครที่มีรักทางไกลนะคะ ลองเข้ามาฟังคลิปนี้ พรจากพระแม่อุมาใบแรกนะคะ ว่ายังไงบ้าง ว้าว หมายเลข 77 นะคะ หมายเลข 77 นะคะ พรจากพระแม่อุมา เพิ่นว่าแนวใดเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้นะคะ จะมีโชคเข้ามา ขอพรพระแม่ลักษมี เสริมโชคขั้นสุดความรัก อาจจะมีปากมีเสียงกับคนรักเล็กน้อยนะคะ เพิ่นว่าเนาะ อุ้ย แต่เป็นหมายเลขที่ดีนะคะ หมายเลขของจักรวาล หมายเลข 77 ความรักกับคนทางไกลนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ มาดูซิ ว้าว บางคนบางท่านดีลกันอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนมาเจอกันแล้ว บางคนบางท่านมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ หรือได้เดทกันถึง 3 ครั้งเข้าไปแล้วนะคะ เป็นความรักที่ให้โอกาส ให้อิสระเว้นสเปซซึ่งกันและกันนะคะ นี่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ เป็นรักเหมือนแบบว่าให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้กดดันอะไรนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย ขอพี่ไพ่อีกนะคะ เกิดการรอคอยนะคะ รอคอยความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณสองคนนะคะ อาจจะเคยไปแบบขอพรนะคะว่าคนที่ใช่ขอให้เข้ามาในชีวิต ขอให้เป็นคนที่ดีนะคะ คุณอาจจะเจอรักที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตา ดึงดูดให้คุณสองคนเข้ามาเจอกันนะคะ แบบว่ากับบังเอิญมีเหตุบังเอิญที่ให้เข้ามาได้เจอกันได้พบกันนะคะ แบบว่าเซอร์ไพรส์มาแบบต่างฝ่ายต่างแบบรอคอยซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะนี่ บางคนบางท่านได้คู่รักที่เขาค่อนข้างที่มีจิตใจดีนะคะ อาจจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงบ้างบางครั้งแต่ใดๆแล้วความรักที่เขามีต่อคุณรักทางไกลนะคะ ก็เป็นคนที่หนักแน่นพอสมควรนะคะจากเหรียญเนี่ยนะอาจจะมีการได้ support กันนะคะสำหรับบางคนบางท่านเนาะก็บ่ได้ว่าสุคนเนาะจ้ะเนาะที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือว่าถึงขั้นพัฒนาเป็นแบบจะถึง plan มี plan อะไรร่วมกันแล้วแบบนี้จะถูก support นะคะถูก support เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยค่ะเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความจริงใจ มีแต่ความจริงให้กันและกัน ต่างฝ่ายต่างรับและส่งเท่าๆกันในด้านความรู้สึกด้านการ support แม่หมอบอกเลยคุณเจอคนที่ดี คุณเจอคนที่เขาให้การ support คุณดีนะคะ ทั้งเรื่องของกายภาพทางด้านจิตใจด้วย ทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณได้เจอคนที่ดีที่ใช่นะสำหรับต่างชาติ แม่หมอขอให้ทุกคนที่เจอคลิปนี้มีรักที่ดีรักแห่ง